สวัสดีครับก็ผมมาจากบริษัท Enrich Fogger นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นหมอกควัน BF 150 นะครับก็เครื่องนี้ครับทำจากสแตนเลสครับคุณภาพดีแข็งแรงใช้งานง่ายแล้วก็นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับก็วิธีการสตาร์ทของเครื่องนี้ครับก็สตาร์ทโดยกดปุ่มนี้ฮะ ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทของเครื่องนี้ส่วนตรงนี้ครับเป็นแท้งใส่น้ำมัน เบนซิน ตรงนี้ก็จะเป็นแท้งใส่น้ำยากำจัดแมลงผสมกับดีเซลน้ำมันดีเซลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิด ของแท้งน้ำมัน ดีเซลผสมกับน้ำยาอันนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำมัน ที่เปิดของแท้งน้ำมันเบนซินนะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ก็เราจะมีเป็นที่กันไว้สำหรับเวลาฉีดพ่นไม่ให้โดนลักษณะตรงไม่ให้โดนตรงท่อครับเพราะตรงท่อจะมีความร้อนอยู่เราป้องกันไว้รวมถึงตรงนี้นะครับเราจะมีเหมือนกับเป็นตะแกรงกันไว้ไม่ให้โดนตัวเวลาพ่น แล้วตรงนี้ครับก็จะเป็นวาล์วเปิดน้ำยา กำจัดแมลงส่วนตรงนี้จะเป็นวาล์ว control น้ำมัน ตรงนี้ก็จะเป็นหูหิ้วครับ โอเคก็นี้ก็จะเป็นแพ็กเกจของกล่องเครื่องพ่นหมอกควัน BF 150ก็เครื่องพ่นนี้ครับเราก็เป็นผู้นำเข้ามานะครับก็ เราก็เป็นผู้นำเข้าจากประเทศเกาหลีถ้าท่านลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อบริษัท Enrich Fogger ได้นะครับหรือว่าโทรหาเราได้ที่เบอร์ 024397289 หรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้ครับมีรายละเอียดข้อมูลวิธีการใช้เกี่ยวกับ BF 150 ครับ โอเคก็วันนี้ก็ ขอจากลาพร้อมกับ BF 150 ครับโอเคขอบคุณมากครับ